ครับผมครับสวัสดีครับผมแชมป์ ทวีภูมิ อยู่ตรีรักษ์นะครับก็ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนนวดกดจุดบำบัดแล้วก็อาจารย์สอนโยคะแล้วก็ชีกงบำบัดด้วยครับก็รู้จักท่านอาจารย์วรรณวิไลครับก็เมื่อประมาณ ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วฮะผมก็เอ่อมาศึกษา พลังงานของอาจารย์ด้วยเพราะว่าตั้งใจว่าจะพาคุณพ่อเนี่ยมาบำบัดกับท่านอาจารย์ด้วยเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เพลินพาคุณพ่อมาแล้วก็ อาจารย์ส่งพลังงานให้แล้วก็อาจารย์ก็คือบอกผมเนี่ยให้จับคุณพ่อแล้วก็ให้ให้ผมเนี่ยเชื่อมพลังอาจารย์แล้วก็ ยืดยืดกระดูกคือเดิมทีคุณพ่อมีเรื่องของกระดูกคดด้วยเหมือนกันก็เลยทำให้สามารถยืดกระดูกขึ้นมาได้ ตรงขึ้นมาได้นั่นเองก็คืออัศจรรย์แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย แค่เราเชื่อมพลังงานมาให้เนี่ยแล้วเราก็จัดกระดูกคุณพ่อได้เหมือนกันปกติเนี่ยคือศึกษาใน ในเรื่องของ พลังงานเนี่ยก็คือในศาสตร์ของชี่กงครับมันจะเป็นศาสตร์พลังงานของคนจีน นะครับก็คือจะมีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นะฮะ มีมีพื้นฐานความรู้พวกนี้แล้วก็ก็เลยได้มีโอกาสมาเป็นวิทยากรให้อาจารย์ในเรื่องของโปรแกรมจิตเนี่ย สองคอร์สด้วยเหมือนกันได้มีโอกาสแชร์ข้อมูลแล้วก็แบ่งปันข้อมูลดีๆกับกับผู้ที่เข้ามาเอ่อมาเรียนมาสนใจพวกนี้แล้วก็ได้เห็นแบบสิ่งมหัศจรรย์กับกับในเรื่องผู้เข้ามาเข้ามาเรียนว่าเออเขาก็รับรับรู้ได้สัมผัสได้เหมือนเราแล้วก็ เออบางคนมีเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ดีขึ้นจากในงานได้เลย ด้วยด้วยตัวเองเป็นคนที่สายตาสั้นนะครับเวลาเวลาเจอแสงเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่กล้าสู้แสง จู่ๆจะอาจารย์ให้มาดูพระอาทิตย์แสงตรงๆเลยเนี่ยมันมันต้องใช้อาการเออเขาเรียกว่าปรับตัวปรับตัวแบบ ให้ให้ตาเนี่ยมันสัมผัสกับแสงได้ได้มากขึ้น เราก็กล้าๆกลัวๆในการเรื่องของแสงมันเข้ามาในตาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เออมันก็พอถอดแว่นเนี่ยมันก็ต้องแบบ ฟื้นฟู แสงเนี่ยปรับให้ตามันปรับแสงกับแสงที่มันจ้าเยอะเพราะตอนนั้นมันแดดแรงมากเหมือนกันครับ นะครับแล้วพออาจารย์มาตบตบ ตบไหล่เนี่ยครับแล้วก็ดูอีกทีนึงปรากฏว่าก็คือเห็นพระอาทิตย์เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างมาครอบไว้อยู่เราก็เลยสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ด้วยตาเปล่าได้แล้วพออาจารย์ชี้แล้วให้หมุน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 เนี่ย รัศมีของดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็หมุนไปตามที่อาจารย์ชี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็พออาจารย์บอกให้วิ่งพระอาทิตย์ก็วิ่งจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันก็เป็นเป็นมหัศจรรย์ที่ที่ครั้งแรกในชีวิตที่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 ได้เห็นแบบนั้นนะครับผมเรื่องของได้ติดตามท่านอาจารย์ในในช่วงแรกก็รู้สึกว่าเวลาใกล้ๆตัวท่านอาจารย์คือมันเหมือน มันเหมือน อากาศมันบริสุทธิ์เหมือนเหมือนเหมือนอาจารย์เขาติดเครื่องกรองอากาศนะครับเหมือนละอองละอองของของอากาศมันมันมันมีความรู้สึกรู้สึกว่าบริสุทธิ์แล้วก็หายใจเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกว่า คือมันมีแรงมันปลอดโปร่งมันมีกำลัง นะครับ ทุกครั้งที่ที่ที่มาหาท่านอาจารย์ก็จะรู้สึกว่ามันมันมีมันรู้สึกมันปลอดโปร่ง เอ่อทางใจแล้วก็ ไอ้ที่มันเครียดๆตึงๆกังวลเนี่ยมันได้ดุดออกไปด้วยเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าโรคเนี่ยภัยไข้เจ็บเรื่องสมัยเนี้ยบางทีมีโรคแปลกๆเยอะแล้วบางทีแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถที่จะ จัดการได้หรือถึงแม้จัดการได้ก็จะทำให้เกิดความเสียหายของร่างกายเยอะมากเช่นเรื่องของการผ่าตัด ผ่าตัดเนี่ยมันจะต้องผ่าตัดแล้วปุ๊บมันจะต้องมีการพักฟื้นพักฟื้นไม่พอก็ต้องมีการ follow up ต่ออีกที เพื่อให้ แพทย์ดูว่าคนไข้เนี่ยหลังจากผ่าตัดแล้วมีเอฟเฟกต์ยังไงยังไงต่อบ้าง แล้วบางทีผ่าตัดไม่พอปุ๊บก็ต้องมีการใช้ยาที่ที่เป็นสารเคมี บางคนอาจจะต้องใช้ ยาเคมีที่สั่งจากเมืองนอกมาก็มีเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมะเร็ง มะเร็งเนี่ยมันจะต้องใช้วิธีที่เรียกว่า คือคีโมด้วยให้ยาด้วยนะครับซึ่งมันจะมีผลเอฟเฟกต์ต่อตับกับไตซึ่งมันเป็นตัวที่ดีท็อกซ์สารพิษออกนั่นเองบางทีคนไข้ที่เป็นมะเร็งลำไส้ขึ้นขึ้นเนื้องอกที่ลำไส้เนี่ย หลายจุดเลยแล้วอาจารย์ได้ส่งพลังให้แล้วก็ทำให้มะเร็งเหล่านั้นยุบลงไป ทั้งที่แบบจะขึ้น stage stage ที่สี่อยู่แล้ว stage ที่สี่คือจะเป็นเรื่องเรื่องของเซลล์มะเร็งเข้าเข้ากระแสกระแสต่อมน้ำเหลืองเนี่ยครับก็สามารถที่ช่วยได้นะครับผมนะฮะก็คือพลังจิตทิพย์ก็เหมือนเป็นเป็นเปรียบเสมือนเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพลังงานขั้นสูงหรือว่ามีความถี่ที่สูงที่สามารถที่จะ กดหรือปัดเป่าในเรื่องของพลังงานลบเนี่ยให้มันคลายไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รู้ไหมครับว่าโรคในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันมาจากเรื่องของ โรคทางจิตใจครับแล้วมันมาแสดงออกทางร่างกาย นะครับ ทับแทบทั้งนั้นเลยมันเป็นเรื่องของจิตที่มันขุ่นมัวไม่ดีแล้วมันมีผลกับร่างกายของคนเรา ก็ในเรื่องของเอ่อท่านอาจารย์ที่ที่มีความคิดว่ามีผังว่าจะเปิดในเรื่องของเอ่อมนุษย์พันธุ์ใหม่ด้วยแล้วก็ที่จะเปิดคอร์สเสาร์อาทิตย์เอ่อในเรื่องของเดือนหน้าเนี่ยครับก็วันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดเอ่อพฤศจิกายนเนี่ยครับก็เอ่อ แน่นอนครับคือไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จะส่งพลังในคนเดียวหรือเป็นหมู่เนี่ยครับทุกคนจะรับรู้กระแสหรือไม่รับรู้กระแสก็ได้ครับก็คือทุกคนถือว่าได้รับบุญได้รับพลังทั้งหมดนะฮะ เอ่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็คือสามารถ ที่จะปัดเป่าในเรื่องของเอ่อโรคภัยโรคภัยไข้เจ็บที่มีประจำตัวเราให้มาลายหายไปได้นะฮะหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือ ให้มันจากมากเนี่ยให้มันทุเลาลงไปนั่นเอง นะฮะ เอ่อโดยเฉพาะยิ่งโรคยากๆในชีวิตประจำเอ่อในชีวิตของสังคมเมืองในปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายโรคมากที่ ที่ไม่อาจจะจัดการได้ด้วยแพทย์แผนปัจจุบันนะครับก็ถือวิธีการเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้ เอ่อลดเอฟเฟกต์ของการใช้ยาลดเอฟเฟกต์ของการ เอ่อผ่าตัดนั่นเองนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเอ่อให้ทุกๆท่านที่สนใจครับแล้วแล้วก็ถึงแม้จะมีความรู้หรือไม่มีความรู้ในศาสตร์ก็อยากจะให้เข้ามาเอ่อสัมผัสได้ด้วยตัวเองก่อนครับในเรื่องเอ่อวันวันเสาร์อาทิตย์ของเดือนหน้าเนี่ยครับผม นะฮะ ก็ให้อยากให้ทุกท่านได้ได้เชิญมาทดลองทดสอบดูแล้วก็มาเรียนรู้กันครับมีข้อสงสัยอะไรก็ กับเรียนถามท่านอาจารย์หรือว่าผมก็ได้เพราะว่าในฐานะที่ผมเป็นวิทยากรให้อาจารย์อยู่นะครับ